สวัสดีจ้า วันนี
สวัสดีจ้า
้เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวฉันต้องออกบ้าน
ไม่ต้องออกบ้านนะคะ จ้า
เดี๋ยวพังแงให้แล้วค่ะเพิ่ง
เอาคำเอว นางบอกว่าสีคำเอวให้แม่ภาพเบิ้งพนะพี่น้อง
ไม่สิได้
ว่าบอกท้ายคลิปเนี่ย หยุดเชื้ออยู่บ้านตำบลบ้านดูอำเภอนาโพนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หยุดเชื้อนะคะอยู่บ้านเด็กนักเรียนก็หยุดนะคะ หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อนะคะ ดูนางบริหารฟันค่ะ ดูนางบริหารฟัน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าดึง
ดูนางบริหารฟันค่ะ หยุดบ้านอยู่เชื้อเอ้ยหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อนะคะ เพราะตอนนี้โควิดระบาดมากเลยค่ะ เด็กนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ทำก็เล่นนะคะ
เดี๋ยวพี่เลยมา พาไปเลย เอามา
ให้นางอยู่บ้านนะคะ
ไม่น่าไม่ได้ตีแต่
เหงาไหมน้องพีมเหงาไหม
น้องพี่เนี่ย
น้องพีมเหงาไหมคะ
เงา
เหงาไหมไม่ได้ไปโรงเรียนเหงาไหม
เงา
เหงาไม่ได้ไปหาใครมั่ง ไม่ได้ไปหาพี่อาเดีย
ไปเลย
ไม่ได้ไปหาพี่หมวยไม่ได้ไปหาน้องสปาย
ไปนำ
ไม่ได้ไปหาพี่โชคเพราะว่าโควิดระบาดคุณครูให้หยุด ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อค่ะ ตอนนี้ พวกเราต้องดูแลตัวเองไม่ให้ตัวเอง ไปติดเชื้อโควิดนะคะ
หนูจะไป
เด็กน้อยก็ต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ นางน่าสงสารมากนางบอกว่าเหงาค่ะอยู่บ้านแล้วเหงา
เราไปจะไปโรงเรียน
เหงาอยากไปโรงเรียน นางบอกคิดถึงเพื่อนเพื่อนนะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่หยุดนะคะแล้วก็จะหยุดต่อไปอีกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะคะบ้านดูกับบ้านโนนม่วงห่างกันประมาณ3 โลนะคะ นะคะคนสวยนะ
นะคะวันนี้นะพี่หมุน
จ้ะ
มันยังบ่มีอ่ะ
ตอนนี้นางจ้องอยู่กับโทรศัพท์นะคะ แล้วนางก็ยิ้มนะคะ นางกินข้าวกับหยัง กินข้าวเช้ากับอะไรคะคนสวย
กับไก่
กับไก่เหรอ ไก่อะไรคะ
ไก่เหม็น
ไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ ไก่ฟาง
ไก่อบฟางเอ้ยรู้จักไก่อบฟางด้วยตัวแค่นี้ ตอนนี้หนูกี่ขวบแล้ว
50 ขวบ
เอาดีๆตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ3 ขวบ
3 ขวบ 6
6 เดือน
แม่นะ
เอา3 ขวบ 6 เดือนไหนดูที่3 ขวบ 6 เดือนทำอะไรได้มั่ง
3 6 เดือน
ทำอะไรได้มั่งไปโรงเรียนอ่ะ
ทำ
เฮ็ดอีหยังได้แน่
เรื่องของเล่น
มีแต่เรียนของเรียนโอ้ยเอาเฮ็ดไป ซัมมาปีซัมมาปุยพี่น้องเอ้ย
แม่อย่าหมุน
เออ เอาเข้าไปพี่น้องเอ้ยเอา
น้องบอฉันได้ยิน
เด็กน้อยตากลม
ตากลมๆ
ๆร้องเพลงมึง
ช้างช้างช้างเยอะเห็นเอาหรือเปล่า
ช้างมัน
มัน
ตัวโตไม่เบา
ยกเยอะให้หมดแล้วสองเยอะให้หาดังยาว
<laughs> เอานกเขาเบิ่งเอานกเขา
นกเขาบินข้ามเขาใจลูกตาว่าบินบินตุ่ม
เขาบอกว่านกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง
เขา ทำเขา ในยกเราดงแม่ น้อง
ตัวเมียตีปีกพับพับพับ
ยัง เจ็บ ปั๊บ ตัวเมียเมียพี่เอามาพาเพเลย
ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขันรับว่าจุกกรูจุกกรู
นะช้าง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 
เอาช้างมึง
จระเข้จระเข้
เอาช้างช้างดูสิ
ไม่ใช่จระเข้
ไม่เก่งเลยร้องไม่ได้
จระเข้ข้ามเขาให้กูนาง
อย่ามั่วอย่ามั่ว
อ้าว มาวิ่งขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับ
ให้เราตามเราไป
อ้าวมาวิ่ง
มาวิ่ง
เร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับ
เร็ว ขับ
มาวิ่งเร็วลี่ดูสิหายไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับ
ไว
เร็วทันใจละควบกับกับกับ
ขับขับขับ
อ้าวเฮ็ดไปทั่วแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเฮ็ดดีๆดู
พี่รัก
พี่น้องเพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นก็สิว่าเบิ่งให้เบิ่งอีหยังเนาะ กะเบิ่งหน้ามาอ้าปากใส่กล้องอีก
นี่นะ
ไปร้องเพลงให้เพิ่นฟังเพิ่นอยากฟังเพลง ทำดีๆ
มาวิ่งละ
เอานั่งดีๆแล้วก็ร้องเพลงนั่งสวยๆคนสวยอ่ะ กุ๊กกุ๊กไก่ก็ได้อะ
กุ๊กกุ๊กไก่ไม่ร่วง
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
ลูก ลูกร่วง
ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็เรียกมาคุยดินทำมาหากินตามประสากุ๊กไก่เอ้ย
โอ้ย
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันลองเรียกพวกมา คันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
กุ๊กไก่บ้างนะ
กุ๊กไก่เรียกว่ามาตัวไหนมีให้ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบหาผู้หญิงลูกกิน
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ตามภาษากุ๊กไก่
แล้วก็ เอ้ย
นั่นแหละบอกให้ร้องทุกวันไม่ร้องร้องไปร้องมาเดี๋ยวก็ชินเอง แล้วก็จำไม่ได้เวลาคุณครูถามก็ ร้องไม่ได้ ไปฝึกมาใหม่นะคะคนสวย
โอ้ไปฝึกเราไปกัน
สำหรับคลิปนี้ก็
ก็เราที่
แค่นี้นะคะ
ก็เราที่นี่อยู่ค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ว่าฝากกดไลค์แชร์น้องพิมพ์ค่ะบ๊ายบาย
กดกระดิ่ง
กดติ่งให้ผู้หญิงด้วยนะคะ
ให้น้องพรีมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย